พี่น้องแฟนเพลงครับ นี่คือศิลปินยอดนักสู้ที่ทุกคนรอคอย หอบความฝันจากเมืองเสียงแคนดอกคูณ สู่เส้นทางสายประกวด ทุกๆเวที ทุกๆพื้นที่ จนไปถึงรายการไมค์ทองคำครั้งที่ห้า แต่ก็ยังไปไม่ถึงฝัน และในขณะนั้น เขาได้ทำตามความฝันของครอบครัว ที่จะเข้ารับราชการ แต่ด้วยปัญหาภาระหนี้สินของครอบครัวมีจำนวนมาก จึงขอสู้บนเส้นทางศิลปินอีกครั้ง ภายใต้การดูแลของบริษัทสิงห์มิวสิก จนได้มีซิงเกิลแรก โพสต์สุดท้าย และอีกหลายๆผลงานเพลงที่ทุกคนได้รับฟัง แต่ด้วยสถานการณ์โควิด ทุกอย่างได้ยุติลง ในความโชคร้าย ยังมีความโชคดี จึงทำให้เกิดปรากฏการณ์ครั้งใหม่ ของวงการเพลงลูกทุ่งอินดี้ ในยุคโซเชียลที่มาแรง จึงทำให้เกิดคู่จิ้นที่ทุกคนคอยเชียร์ คอยผลักดัน จนพี่ๆตามให้กำลังใจจนล้นหลามมาโดยตลอด และในเวลานี้ พร้อมแล้วครับ ที่ทุกคนจะพบกับ ศิลปินสุดฮอตแห่งยุค นุ๊กธนดล
โอ้ จะเป่าคาถามหารวยดนหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเพลงทั้งที่อยู่โรงงาน โอม จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าได้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนาน เป็นขวัญใจชาวบ้าน อยู่ทั่วฐานเมืองไทย ภาวนาท่องคาถาทั้งปี รักคนที่ดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้ เบื่อเรา โอ้ มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา สาธุขอให้ FC จงรักจงหลงนุ๊กธนดลตลอดไป สาธุสาธุสาธุ โอม มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยนางสาวเลยเลิกเป่าคาถา ขอให้รักนกกระโดดจงโงหัวไม่ขึ้นด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ เพลงย้อนยุคช่วงแรกเอาใจแม่ยกในยุคแปดศูนย์ เก้าศูนย์ โอ้การดาตาหวานทหารเกณฑ์ ลาจากน้องคำสั่งสังกัดกรมกรองลาน้องไปเพียงสองปีไปเป็นพลทหารรับใช้ชาติให้สมศักดิ์ศรีสั่งน้องเจ้าคนดีอยู่ทางนี้คอยพี่มา พี่จะลาไกล ใจหายให้สัญญาแล้วจะมาเยี่ยมเยือนน้องอยู่หลังอย่าแช่เชือนเตือนนี้อย่าทำผิดสัญญา ยามบางจุดหมายเขียนไปถึงพี่เถิดนาสุขเสาพี่จะลากลับไปหาคนดีเออ ห่วงพ่อห่วงแม่ที่แก่เท่าท่านคงเหงาคิดถึงพี่ ขาดคนช่วยทำนามองหาใครไม่มีเป็นเพราะหน้าที่พี่จำจากบางอ่อน ลูกผู้ชายไทยใจหาสั่งควันตาจึงคราผัดสอ ทหารเกณฑ์ต้องลาจากน้องจงคอยอย่าใจน้อยเลยงามงอนยามพี่ ฝึกฝนจะคิดถึงหน้ามนก่อนนอนพรุ่งนี้จะลาจอดจูบบางอ่อนประทา บรอย สวัสดี FC ที่น่ารักของนุ๊กธนดลทุกคนนะฮะ เฮ้ยคือว่าเข้มแข็งแต่ปะเอาไหมเด้อเอาไหมเด้อเอาไหมเด้อ อีกหนึ่งเวอร์ชัน ชับชับ ห่วงพ่อห่วงแม่ที่แก่เท่าท่านคงเหงาคิดถึงพี่ ขาดคนช่วยทำนามองหาใครไม่มีเป็นเพราะหน้าที่พี่จำจากบางอ่อน ลูกผู้ชายไทยใจหาสั่งควันตาจึงคราผัดสอ ทหารเกณฑ์ต้องลาชาติน้องจงคอยอย่าใจน้อยเลยงามงอนยามพี่ ฝึกฝน จะคิดถึงหน้ามนก่อนนอนพรุ่งนี้จะลาจรจูบบางอ่อน ประทับรอย